สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน The Body Monstrous หรือ Monstrous ไม่แน่ใจนะครับคำนี้ผมไม่ค่อยรู้จัก แต่เอาความหมายไปหาใน Google มันบอกว่าร่างกายขนาดมหึมา ไม่รู้ร่างกายอะไรนะครับ เกมนี้ไปเจอมาครับ คอนเซปต์ค่อนข้างดีครับ เขาพูดถึงเรานะครับผมที่น่าจะเป็นคนคนหนึ่งครับที่น่าจะเก็บตัวแล้วกำลังต่อสู้กับความวิตกกังวลและก็ความเครียดความเศร้าเสียใจอะไรพวกนี้ครับ และสิ่งที่เขาวิตกกังวลก็เลยก่อร่างขึ้นมากลายเป็นสัตว์ประหลาดบางอย่าง ที่อยู่ที่ห้องใต้ดินนะครับ basement อันนี้ที่อ่านมาแต่ก็ไม่รู้เลยมากมายครับ น่าจะเป็นเกมแนวภาพนี่มันยิ่งกว่าพิกเซลกันเนี่ยแบบเก่าๆมันเกมบอยเลยครับ และเสียงแตกๆนี่คือ มันตั้งใจทำหรือมันแตกจริงไม่ได้ลำโพงกูไม่ได้แตกใช่ไหมนี่ฉันหลับไปงั้นเหรอว่าแต่ฉันลงมาข้างล่างได้ไงกัน เป็นแบบนี้นะครับ รู้สึกมันได้ยินเสียง ถ้าไม่เสียงดนตรีก็เป็นเสียงจังหวะหัวใจเต้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะต้องเดินไปที่ไหนสักแห่งละมั้งตรงประตูนี้หรือเปล่า ประตูล็อกงั้นเหรอ โอเคครับ ถ้างั้นแสดงว่าต้องไปหากุญแจมา ไอ้ปกติข้างล่างนี้มันเป็นแบบนี้เหรอ ไม่ค่อยคุ้นเลย มั้งนะ น่าจะใช่นะครับ ว่าแต่นี่ฉันกำลังคิดอะไรนะกำลังคิดๆนะครับ แล้วเหมือนจะลืมบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองคิดอยู่นะครับทำไมมีจักรยานจอดตั้งสองคันวะ นี่คือ basement ใช่ไหมครับ ห้องข้างล่างหรือเปล่า ฉันว่าต้องมีบางอย่างฉันลืมไปแน่เลย ว่าแต่รู้สึกมึนๆยังเลยฮะนึกไม่ออก อ่า คิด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 คืออะไรกัน ไม่รู้นะครับ อย่างที่บอกเกมนี้น่าจะเป็น ทู ดี Horror ครับ Puzzle ไม่น่าจะไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นการเล่าเรื่องราวในรูปแบบของเกมนะครับ เอ๊ะ นี่คืออะไรกัน อือฮึคงต้องหาทางขึ้นไปชั้นบนแล้วสิ เป็นคราบเลือดสักอย่าง เสียงจังหวะหัวใจจริงด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็มีใส่ซาวลำโพงแตกไปนิดนึง โอเค เว้ย อะไรวะ ไวเกินตกใจไม่ทัน <laughs> โอ้ ฝันร้ายอีกแล้วงั้นเหรอ ตื่นไหม มีตัวเลือกตัวเดียว แสดงว่าอนาคตต้องมีหลายตัวเลือกแน่เลย ว่าดนตรีเปลี่ยนไปครับ แต่ซาวแตกๆยังอยู่เหมือนเดิม เออ ช่างเป็นเช้าที่สดใสอีกวันหนึ่งแล้วสินะ ฉันควรจะไปกินยาก่อนที่ฉันจะลืมดีกว่า ยาเหรอครับ เอ่อ หมายถึงยาแก้นี่หรือเปล่าครับ แก้อาการซึมเศร้าหรือเปล่าครับ ช่วงหลังเกมที่นำเสนอมุมมองของซึมเศร้านะครับ ค่อนข้างเยอะขึ้นมากนะครับ ซึ่งผมก็พยายามเรียนรู้เรื่องนี้ไปอยู่นะครับ โอเค งั้นก็ไปต่อละกัน อยู่ในห้อง บรรยากาศคล้ายๆกับ Good Night เหมียวมี่เลยอะสักอย่างหนึ่งนะครับ มีประตูที่ขึงไว้อยู่ ไม่รู้ว่าคืออะไร นี่น่าจะเป็นโต๊ะทำงานนะครับ เดี๋ยวเริ่มทำงานสักหน่อยดีกว่า อย่างนั้นละมั้งครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ คงจะต้องไปกินยาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเริ่มทำงานละมั้ง เสียงแตกๆที่มันให้บรรยากาศที่แอบขนลุกเล็กน้อยนะครับ และห้องนี้ล่ะ ห้องน้ำมีบางอย่างประกายอยู่ตรงโน้นนะครับ เอ่อ medication medication คืออะไรวะ มันคำที่ผมไม่รู้จัก อ๋อ ยานะครับผม ใช้คำว่ายาได้เหมือนกัน medication เหรอครับ โอเค เรียบร้อย โอเค ต้องไปรดน้ำต้นไม้อีกนี่นะ อืม นี่ก็ไม่ได้รดมานานแล้ว หวังว่าต้นไม้จะยังไม่ตายนะ คิดว่าการรดน้ำน่าอยู่ในห้องครัวแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยให้มันเล่าไปเรื่อยๆนะครับส่วนเกมจะเป็นยังไงก็ตามแต่ที่มันจะเสิร์ฟนะครับเรายังไม่รู้เลยทางนั้นนะครับมีประตูที่ล็อกไว้อยู่ ฉันคงจะไม่ลงไปข้างล่างนั่นหรอกนะโอเคครับสักอย่างอยู่ที่ห้องข้างล่างนะครับ ไปหยิบบัวรดน้ำไหมเขาเรียกว่าบัวรดน้ำหรือการรดน้ำอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะปกติ <laughs> อยู่ในยุคก็เอาใช้สายยางแล้วกันอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้หิ้วแบบอะไรพวกนั้นเท่าไหร่อ่ะ ต้องไปรดต้นไม้สินะโอเครดตรงนี้ ต้องไปเก็บเออต้องไปเติมน้ำก่อนอาจัดไปวิ่งไม่ได้ครับทำได้แค่เดินในสปีดเท่านี้งั้นก็เติมน้ำจากตรงนี้ละกัน เรียบร้อย โอเคมีเสียงลำโพงแตกๆก็มันยังไงก็ไม่รู้นะครับแอบปวดหูนิดหน่อยนะครับจะพยายามลดเสียงลงให้แล้วกันนะ ปึ๊บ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  รดน้ำเรียบร้อยดีเยี่ยมแสดงว่าต้องมีหลายต้นนั่นเลยครับเหมือนจะเห็นอยู่หลายที่เหมือนกันไม่อยากออกไปข้างนอกตอนนี้แสดงว่านี่คือประตูออกนอกบ้านนะครับออกแนวเป็นคนเก็บตัวแล้วมั้งช่วงนี้แล้วก็ต้นไม้ตรงนี้ด้วย โอเคอย่างนั้นทำให้พวกนี้ยังไม่ตายได้ น่าจะโอเคแล้วมั้งฉันควรจะทำงานสักสองสามชั่วโมงแล้วกัน อือฮึ ฉันยังต้องเขียนเรื่องราวหัวข้อที่ฉันยังค้างค้างไว้อยู่ด้วยสิ อืมก็ยังเขียนค้างไว้เป็นสัปดาห์แล้วนี่นะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาเจ้าบัวรดน้ำนี่ไปเก็บแล้วก็มาต่อที่คอมพิวเตอร์ดีกว่า โอเคก็ยังดีที่มันช่วยไกด์นะครับบอกไปทีละอย่างสองอย่างอย่างสองอย่าง ดนตรีแปลกๆนึกว่ามีตัวอะไรทะลุเข้ามาในไอ้ตรงเมื่อกี้นี้นะครับ โอเคเก็บบัวรดน้ำจากนั้นก็ไปที่ห้องทำงานละกันนะ บรรยากาศพอมันดู peaceful เกินไปมันก็แอบดูน่าขนลุกเล็กๆนะครับกูอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ยโอเคมาดูซิ ยืนทำงานนะครับข้อสุขภาพเลย นี่พี่บอลนั่งแบบอยู่อย่างเงี้ยนานก็เอาแอบปวดหลังเล็กน้อยนะครับเนี่ยโอ้ไม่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  ไม่อย่าเพิ่งตอนนี้สิ ฉันยังไม่อยากลงไปข้างล่าง โอเค สักอย่างหนึ่งนะครับ อืมข้างล่างนั้นมีอะไรนะครับตัวเรานะครับรู้มีบางอย่างอยู่แต่ไม่อยากลงไป แต่แสดงว่ามันคือกิจวัตรหรือเปล่าครับที่พอได้ยินเสียงปุ๊บก็ต้องลงไปเพราะเขาพูดว่ายังไม่อยากลงไปตอนนี้ อย่างนั้นเหรอ อาหาร อ๋อ ปลดล็อกประตู โอเคฉันแค่ต้องใจเย็นเข้าไว้ทุกอย่างต้องไม่เป็นไรแน่นอน ปึ๊บ ก็เหมือนห้องที่เราตื่นมารอบแรกนะครับแต่มันดูสั้นกว่าที่เราเห็นมากๆ โอ้มันเดินให้เลยอะ ฉันฉัน ฉันเอาอาหารมาให้นะ เสียงแปลกๆฮะ ฉฉัน เอา เอาเป็นว่าฉันไปแล้วนะ เอออย่าอย่าทำร้ายฉันก็พอ วางอาหาร เออ โอ้ตัวเบลเลอร์เลยอะ เจ็บ เธอ อย่าเข้ามาใกล้ฉัน วิ่งหนี ฮ่าฮ่า โทรศัพท์ดังโอ้โทรศัพท์ฉันนี่นา โอ้คงจะเป็นเพื่อนบ้านอีกแน่เลย สวัสดี สวัสดีอรุณสวัสดิ์ โอ้ฮะ ฉันหวังว่าฉันคงจะไม่ได้มารบกวนอะไรคุณนะนะพอจะมีเวลาสักสองสามนาทีไหมมึงจะมาขายตรงกูป่ะเนี่ยผมไม่รู้ว่าปลายสายเป็นผู้ชายผู้หญิงด้วยสิเอาเป็นว่าผมตีว่าเป็นผู้ชายแล้วกันนะพอดีผมต้องการจะเปลี่ยนหลอดไฟด้วยสิแต่พอดีว่าผมขึ้นไปเหยียบบนบันไดแล้วมันสั่นๆน่ะอยากจะให้คุณช่วยหน่อย โอเคงั้นเดี๋ยวฉันน่าจะช่วยได้แหละตอนนี้เลยเหรอ เอ่อถ้ามันไม่รบกวนคุณนะนะ โอ้ได้ได้ได้เดี๋ยวรีบไปหา ขอบคุณนะคุณนี่แบบโอ้โหช่วยชีวิตจริงๆประตูหน้าตอนนี้ไม่ได้ล็อกนะเข้ามาได้เลย โอ้แต่คุณไม่น่าจะเปิดประตูหน้าบ้านทิ้งไว้ไม่ใช่เหรออ่ะเถอะเถอะเถอะเดี๋ยวแป๊บเดียวไปหา อืมก็มีอีกเรื่องนึงให้ต้องจัดการ อย่างน้อยก็น่าจะพอทำให้สบายใจขึ้นได้โอเคครับไปหาเพื่อนบ้านแล้วกันนะ บรรยากาศข้างล่างนี่เวงๆนะครับแล้วก็เป็นสัตว์ประหลาดด้วยโอเคได้เวลาออกนอกบ้านโชะ อยู่ เป็นเหมือนกับอพาร์ตเมนต์เหรอเพื่อนบ้านก็คงจะเป็นชั้นบนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะบ้านทางซ้ายไปไม่ได้ขอเช็คก่อนนะครับทางขวาไปได้ไหม โอ้เพื่อนบ้านทางนี้เหรอผมลองไปเช็คชั้นบนก่อนดีกว่าครับขึ้นชื่อว่าเพื่อนบ้านมันน่าจะเป็นตึกเดียวกันนะครับอ๋อขึ้นไม่ได้ฮะแสดงว่าเพื่อนบ้านหลังโน้นนะครับอ่ะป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 ะ ตัวเกมขาวดำเออใช่มันขาวดำเนอะแต่สีที่เห็นน่ะจะมีสีแดงกับสีเหลืองของสัตว์ประหลาดที่มีสีขึ้นมา ประตูหน้าบ้านไม่ได้ล็อก ผู้ชายเหรอดีจ้าอ๋อผู้หญิงอ๋อเป็นคุณป้าโอเคโอเคงั้นแปลใหม่อู้ขอบคุณนะมาเร็วด่วนจีเลยไม่มีปัญหาค่ะพอดีว่าเมื่อคืนหลอดไฟมันขาดนะก็เลยแบบนั่งกินข้าวไม่ค่อยเห็นน่ะบันไดนะมีแล้วแต่ว่าปีนขึ้นไปไม่น่าจะไหวด้วยสิแหมพอแก่แล้วก็อย่างเงี้ยเนอะพอจะขึ้นทำอะไรก็ดูแบบเหมือนไม่ไหวเลยอ่ะ อืมอืมอืมเอาเป็นว่าคุณมีหลอดไฟหรือเปล่ามีอยู่ตรงเคาน์เตอร์ไง ขอบคุณนะที่รักฝรั่งก็จะเรียกกันอย่างนี้ครับน่ารักสนิทสนมกันดี หยิบหลอดไฟ เป็นคุณป้านะครับผมต่อไปก็คือ เปลี่ยนหลอดไฟตรงนี้ ตกแน่เลยอะ แล้วคุณป้าไม่คิดจะมาช่วยจับบันไดหน่อยเหรออุ๊ยเสร็จแล้วใช่ไหมอุ๊ยเสียวแวบเลยอะขอบคุณมากเลยจ้าไม่มีปัญหาต้องการให้ช่วยอะไรอีกไหม อ๋อไม่มีแล้วขอบคุณมากๆเป็นยังไงบ้างเหรอไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเธอเท่าไหร่เลยอืมก็เฉยๆอะค่ะไม่ค่อยได้ออกมาทำอะไรมากด้วยช่วงนี้พอดีว่างานยุ่งๆอะค่ะวันนี้เธอยังทำงานออนไลน์พวกนี้อีกเหรออืมตอนคุยกันในโทรศัพท์เสียงเธอดูเครียดๆนะคงจะไม่ได้แบบไปยุ่งอะไรตอนเธอแบบติดพันอะไรอยู่ใช่ไหมอ๋อไม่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 ได้รบกวนอะไรเลยค่ะพอดีว่าเออหนูเป็นฟรีแลนซ์น่ะเรื่องตารางงานหรือการคุยงานค่อนข้างจะยืดหยุ่นมากๆเลยโอ้อย่างนี้ก็ถือว่าดีเนาะเธอได้ทำงานที่บ้านด้วยนี่สำหรับเธอมันคงจะง่ายๆใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะคะ โอ้ได้เลยจ้า โชคดีนะ คุณเช่นกัน โอเคครับคุณป้า จริงๆการเป็นฟรีแลนซ์ทำงานอยู่บ้านนี่ <laughs> พูดในฐานะของคนที่นั่งอยู่หน้าคอมนั่งทำวิดีโอนี่มันเฉานะ <laughs> คนบางคนได้ไปแบบทำงานบริษัทอาจจะเบื่อรถติดอาจจะต้องไปทำงานไปเจอหัวหน้าด่าแล้วก็แล้วแต่ แต่พอเป็น routine เป็นกิจวัตรเนี่ยได้เจอผู้คนเพื่อนร่วมงานบางทีอาจจะดีก็ได้ แต่ในกรณีอย่างผมหรืออย่างใครหลายคนที่แบบนั่งทำงานคนเดียวเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยแม่งเฉาจริงนะ <laughs> การอยู่คนเดียวนานๆมันฟุ้งซ่านนะครับ ยิ่งถ้าเกิดงานติดพันแล้วไม่มีใครให้ปรึกษานี่เฉาแบบเฉาจัดเลย เอ้ยรู้สึกไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เลยฮะ อืมเอาเป็นว่าก็ต้องทำงานให้จบด้วยวันนี้ หรือบางทีควรจะพักสักหน่อยดีกว่าเนี่ยครับ คือด้วยความที่แบบทำงานอยู่กับตัวเองอ่ะมันจะแยกแยะไม่ออกว่ากูควรจะพัก กูควรจะทำหรือกูควรจะทำอะไรดี เพราะทุกอย่างมันยืดหยุ่นไปหมดไงครับ มันทำให้แบบค่อนข้างจะกะอะไรได้ยากนะครับ ก็ถามว่าตรงไหมก็ใกล้เคียงอยู่นะ วันนี้เหนื่อยซะแล้วด้วยสิ อืม เดี๋ยวให้กลับมาเขียนพรุ่งนี้แล้วกัน ก็ประมาณนี้นะ ไม่ได้ผิดแปลกมาซะทีเดียว ถ้างั้นต่อไปต้องไปกินยาเพิ่มไหมนะ ยาก็เจียเรียบร้อยแล้วด้วย ก็คงต้องไปนอนพักละมั้ง วันวันหนึ่งทำงานได้แค่นิดเดียวนะครับ <laughs> นอนดึกตื่นสายตื่นมาไม่มีแรงแล้วก็ห่อเหี่ยว แหม ปะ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  ได้เวลานอนพักผ่อนครับ จัดไป ให้มันผ่านไปอีกหนึ่งวัน ปะครับ โอ้ ไม่มีฝันร้ายฮะ อู้เช้าแล้วเหรอนี่ ลุกไหม มีตัวเลือกแสดงว่าอีกหน่อยมันต้องมีตัวเลือกแบบเอ่อให้ไม่ลุกด้วยครับ ไม่อยากลุกเลยอ่ะ เออเมื่อวานดันฝืนตัวเองด้วยสิ แสดงว่าเมื่อวานนั้นเรียกว่าฝืนแล้วเหรอ นั่นน่าจะเป็นครั้งแรกที่ออกจากบ้านในรอบสองอาทิตย์เลยมั้ง นี่ฉันกลายเป็นคนที่แบบออกไปทำงานนอกบ้านไม่ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ลุกไหม โอ้โห ให้ให้ซ้ำด้วยเหรอ ก็ได้ งั้นก็ลุก ฉันรู้สึก อืม ขอให้วันนี้ผ่านไปพ้นไปได้แล้วกัน ต้องไปกินยาอีกแล้วล่ะ อุ้ยถ้าเกิดยาหมดน่าจะซีดน่าดูเลยนะครับ ไปไปไปกินยาก่อน ปะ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 ก็ต้องรีบเดินไปนะครับ ยายังปุ้งปิ๊งอยู่นะครับ กินยาซะ โอเค อย่างน้อยก็ยังดีที่มียาช่วยได้ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะพอทำงานไหวหรือเปล่าด้วยสิเอาเป็นว่าฉันควรจะไปจัดเตียงซะในขณะที่ยังมีเรี่ยวแรงเหลืออยู่แล้วกัน โอเค ได้ไม้กวาดละปะปะไปเก็บกวาดห้องนอนตัวเองละกันปะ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 จึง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  โอเค เริ่มทำการเก็บกวาดชับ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 ภาพน่ารักดีนะครับเนี่ย เฮ้อ ฝุ่นมาเรื่อยเลยแฮะ คงจะเพราะไม่ได้กวาดมานานแล้วละมั้งเนี่ย คงต้องหมั่นทำความสะอาดบ่อยๆไม่คงจะรู้สึกแย่น่าดูเลย บางทีฉันควรจะ อีกแล้วเหรอ ตอนนี้เลยเนี่ยนะ หุยมันไม่แฟร์นะฉันเพิ่งตื่นเองนะ ฉันแค่อยากจะ เอ้ย ได้ ช่างแม่งเลยความเจ็บนั่น โอเค โอเค ฉันไปแล้ว ความเจ็บปวดเหรอครับ hurt เหรอ หมายความว่ายังไงอะครับ และและคือไม่ไม่เอาอาหารลงไปเสิร์ฟเหรอ อาหารจะไม่หรือยังไง get food อ๋อ อาหารอยู่นี่ครับ ทุกครั้งที่เจ็บปวดต้องเอาอาหารลงไปให้อย่างนี้หรือเปล่า งงๆนะครับ fuck that hurt เหรอ อะไรคือ hurt อะคำว่า hurt ในความหมายของเกมคืออะไร มาแล้ว มันตัวโตขึ้นป่ะ ไม่เนาะ วางอาหาร อันนี้อาหารสำหรับเธอ คราวนี้จะเงียบได้หรือยัง ทำไมเธอยังทำแบบนี้กับฉันอยู่อีกล่ะ ปล่อยให้ฉันไปไม่ได้เหรอไง โดดเดี่ยว ฮะ ทำไมถึงเอาแต่ทำลายฉันล่ะ ต้องการ ที่จะ ไอ้ย ทำไมมันต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกแล้วเนี่ย ฉันต้องพยายามที่จะ อ่า สั่นไม่หยุดเลย ทำอะไรกันเนี่ยฮะ นี่พยายามจะถล่มบ้านเหรอไง ฉัน ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้ว โอเค รีบออกไปมันจะถล่มบ้านอย่างนั้นเหรอ โอเค ฮ่า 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 ไม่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  มันจะพังทุกอย่างแล้ว อ้าว ก็ไม่พังนี่หว่าบ้านก็สงบสุขดี คุณป้าเดินมาละ โอ้ อรุณสวัสดิ์จ้าสาวน้อย เออ สวัสดี เป็นยังไงบ้างเหรอวันนี้ ก็ปกติดีสบายดีค่ะ แล้วนี่คุณป้ามาเดินเล่นเหรอ ก็กำลังจะไปร้านกาแฟนิดหน่อยก็เลยคิดว่าเดินไปดีกว่าใกล้นิดเดียวเอง และอากาศก็ดีออกหน้าออกมาเดินใช่ไหมล่ะ นั่นสินะ อยากจะเดินไปด้วยกันไหม เอ่อ ไปไม่ได้อ่ะ พอดีต้องทำงาน อ่า โอ้ นี่เธอใช้เวลาทำงานเยอะนะเนี่ย ได้ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า ก็ ไหนๆเธอก็ยังสาวอยู่ก็ควรจะดูแลตัวเองบ้างนะ ถ้าเกิดสุขภาพดีตั้งแต่ตอนนี้ก็น่าจะดีน่าดู โอ้ผู้คนอายุเท่าเธอเนี่ยไม่ค่อยคิดหรอกว่าสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ได้จะพูดอะไรให้มันรู้สึกแย่นะ อ๋อไม่หรอกค่ะไม่หรอก โอ้ เอาเป็นว่าไว้เจอกันนะ อืม ตกลงอีป้าเนี่ยมันรู้อะไรบ้างเนี่ย เอาไปหัวร้อนใส่ป้าเขาเฉยเลย ฮะ ไปว่าป้าเขาทำไมอ่ะ แต่อย่างน้อยรู้สึกว่าแผ่นดินจะหยุดสั่นแล้วแฮะ บางทีมันอาจจะใจเย็นลงแล้วมั้ง ไม่ถล่มอะไรแล้ว อย่างนั้นเหรอ เดินตามป้าไปได้ไหมอ่ะ เฮ้ย คุยกับป้ารู้สึกว่าฟีลกู๊ดดีว่ะ ปัญหาคือน่าจะเป็นทุกอย่างเกิดขึ้นจากตัวเรา แน่นอนครับ ประดำประดำ อุ้ยรูปตกของพังหมดเลยครับ เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย รูปพังแจกันพังอะไรพังหมดเลย ฉันไม่อยากจะมาทำความสะอาดอะไรพวกนี้แล้วนะ บ้าเอ้ยทำไมยังคงเป็นแบบนี้อยู่อีกล่ะ ฉันก็ไม่มีสมาธิพอจะมาเขียนงานนะสิ หรือบางทีฉันควรจะพักสักหน่อย ให้มีพลังงานมากพอจะมาเขียนในตอนบ่าย ถ้าเกิดไอ้เจ้านั่นมันไม่ถล่มตึกเราซะก่อนนะนะ อ่า เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีนะครับ พังทุกอย่างเละเทะเลย คงไม่ใช่ว่ามึงพังเองนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเค ไปนอนไปนอนไปนอนครับ โอเค งั้นก็นอนพักซะ โอเคครับ เรสเข้าสู่วันที่สอง ฮ่าวันใหม่อันสดใสนี่นอนข้ามวันเลยเหรอ หรือฉันควรจะนอนอย่างนี้ต่อดี นอนให้มันไหลผ่านไปอีกวัน คงต้องไปเขียนงานให้มันจบแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดลุกขึ้นไปคงจะมีเรื่องเกิดขึ้นแน่เลยอะ ไม่อยากจะทำเลยนะ แต่ว่าฉันต้องทำ ฉันต้องทำ ใช่ ฉันต้องตื่นขึ้นมา ลุกขึ้นมา โอเคครับ เตียงมันดูด ถ้ายาหมดน่าจะนรกแตกน่าดูเลย ว่าแต่ฉันต้องกินยาทำไมเนี่ย ไม่เห็นว่ามันจะช่วยหยุดอะไรได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่กินคงจะแย่กว่านี้สินะ คงจะปล่อยให้แย่กว่านี้ไม่ได้หรอก แล้วก็ไปต่อครับ สรุปคือมันบอกใบ้ให้ว่าเราตรงไปทำงานนะครับ มันก็ตรงไปทำงานก็ได้ปะ สวัสดีจ้า ฉันมาทำงานแล้ว start work โอเคครับ อย่าสั่นก็พอ เขียนไปเรื่อยๆ เขียนไปเรื่อยๆ พยายามเข้าสู้ๆกับบัตเตเน อ่า กูว่าละ ที่แกเป็นบ้าอะไรอีกเนี่ย ไม่ ไม่เอาอีกแล้วเว้ย ไม่สนทำงานต่อครับ เอาอีก เฮ้ยอ้ายหยุดสักที บ้าเอ้ย เอาสิ โอเค โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว อ่า ตกลงเราเริ่มหัวร้อนแล้วนะครับ ดนตรีเริ่มเปลี่ยนแล้ว กูเริ่มดุดันแล้วใช่ไหม โอเค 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 มา It's time for aggressive ถืออาหารเข้าไป อย่าเข้าไปงอในกับไอ้ปีศาจตอนนั้นสิ เข้าไปก็โหดเลย โชว์โหด โชว์โหดไปเลยม้วนเดียว อย่าไปงอกับปีศาจตอนนี้มันตัวใหญ่แค่ไหนกันเชียว มันก็ใหญ่อยู่นะ โอเค นี่ฉันไม่ได้แกต้องการ เอามีความสุขหรือยัง ความสุข และเด็กแกทำตัวแบบนี้ฉันจะอยู่ยังไงเนะฮะ ดูอย่างป้าข้างบ้านสิ อายุตั้งเยอะแล้วเธอยังสามารถที่จะทำอะไรต่อมีอะไรได้ และดูฉันตอนนี้สิเพิ่งจะยี่สิบเอง แค่จะออกจากบ้านยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะว่า เพราะ เพราะว่าแก แค่ฉันจะทำงานยังไม่ได้เลย เพราะว่าแกแหละทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ใส่ฉัน ความผิดของแกนั่นแหละ ความผิด แกไม่ชอบที่จะมาอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหม ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน ฉันก็ไม่ชอบที่ฉันไม่สามารถไปปาร์ตี้เพื่อนไปดูหนังหรือไปร้านอาหารได้เลย ถึงฉันจะพักได้แค่สองสามวันแต่แกก็เอาแต่ทำลายฉันอีกเนี่ย ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ ทำไมแกถึงไม่ทำแบบที่ควรจะเป็นล่ะ ทำไมแกถึงได้ไร้ค่าขนาดนี้ ทำไมแกอ้า ฉันต้องการ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ตกใจ อะไรเนี่ย ฉัน ฉัน อย่ามาจับฉันนะ เพนอีกแล้วเหรอ โอ้ยพระเจ้า โอ้โห มันเกือบจะบีบกระดูกฉันหักแล้วเนี่ย หายใจแทบไม่ออกเลย ไม่แน่ใจว่าจะเดินไหวหรือเปล่า ฉันคงต้องไปกินยาเพิ่ม ฉันไม่ควรจะต้องเบิ้ลยาเร็วขนาดนี้แต่ช่างมันเถอะ โอ้ยเดินไม่ค่อยไหวจริงๆด้วยครับ ตอกแตกตอกแตก speed ในการเดินช้ามากครับ ถ้ากินยาเสร็จแล้วก็ไปนอนมันจะเข้า loop เลยนะ ไม่นะ ยาหมดได้ยังไงอะ เชี่ยยาหมด อย่างนั้นเหรอ ไม่นะ นี่เธอโทรมาอีกแล้ว ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้านะ โอ้ สวัสดีตอนเช้า เออนี่เธอโอเคหรือเปล่า เสียงดูไม่โอเคเลย คือฉัน ฉันแค่เหนื่อยน่ะ นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ มันก็เป็นบ้างบางครั้งอะนะ ก็พอยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งหลับยากขึ้นนะเนอะ ถ้าเกิดตอนนี้เธอไม่ได้งานยุ่งเกินไป พอจะขอรบกวนอะไรเธออีกอย่างได้หรือเปล่า พอดีฉันอยากจะย้ายของออกมาจากเออโรงเก็บของนิดหน่อยอะแต่พอดีว่ากล่องมันหนักเกินไปสำหรับฉันน่ะ โอเค ขอโทษด้วยนะ พอดีว่าไปไม่ได้แสดงว่าน่าจะเป็นคุณป้านะครับ จะได้เปลี่ยนคำใหม่ ขอโทษด้วยนะ พอดีว่าหนูไปไม่ได้ อ๋อโอเค ไม่เป็นไรจ้า พอดีป้าคิดว่าตารางงานหนูน่าจะไม่ยุ่งไง ป้าก็เลยคิดว่าหนูจะพอมีเวลา พอดีว่าวันนี้หนูยุ่งอะค่ะ ขอโทษด้วย โอเคโอเค ไม่เป็นไร ถ้างั้นพรุ่งนี้ล่ะ ก็คิดว่าไม่ได้เหมือนกันค่ะ นี่หนูโอเคหรือเปล่า อยากจะให้ช่วยอะไรไหม แล้วก็วางสายไป ฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ โอเคครับ คุณป้าผู้มีชีวิตอยู่มานานนะครับ ก็อยากจะดึงเราเข้าสู่แสงสว่าง แต่ตัวเราตอนนี้ก็ยัง stuck in the dark side นะครับ โอเค ตื่นขึ้นมา ลุก ต้องลุกสี่รอบแน่เลยดูทรง ทุกอย่างมันเจ็บไปหมด ลุก ฉันควรจะไปหาหมอ แต่หมอก็เอาแต่พูดว่าไม่รู้ว่าที่เราเกิดกับเราคือยังไงกันแน่ เหมือนปกติ เขาอาจจะเปลี่ยนใบสั่งยานิดหน่อยถ้าเกิดฉันโชคดีพอ แต่ฉันก็แค่อยากมีชีวิตปกติปกติ ทำเหมือนกับที่คนทั่วไปเขาทำกัน แต่ไอ้เจ้านั่นมันไม่ยอมปล่อยให้ฉันทำ ฉันไม่ได้อยากรอเวลาให้มันมาทำลายฉันอีก ฉันแค่หวังว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป แต่ ฉันทำมันไม่ไหวแล้ว อือฮึ น่าหดหู่จัง <laughs> ผมนึกว่าผมจะสามารถมาเสิร์ฟความสนุกให้กับคนดูได้ ให้ตายเถอะนะเล่นและอิน <laughs> อ่าฝาก เออ ฉันไปแล้ว ฉันไปแล้ว อ่า โอเค โอเค ใจแข็งกันไว้นะครับทุกคน ไม่เป็นไร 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 ไปละ ไปละ ไปอีกหนึ่งวันให้มันทำร้ายเรา โอเค ไป อีกหนึ่งวันครับ ชึบ หยิบ หยิบมีดเหรอ รอบนี้เป็นมีดครับ ไม่ใช่อาหารครับ แต่เป็น get knife เลย ซึ่งเราจะไปกำจัดมันอย่างนั้นเหรอ ผมว่าจะจบลงด้วยดีนะ มันโอเคแหละ ฉันต้องทำมัน แกอยากให้ฉันมาตรงนี้ใช่ไหม ได้ฉันมาแล้ว ต้องการที่จะ ไม่ ฉันยอมมันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ ตกลงแกต้องการอะไรจากฉันกันแน่ ฉันไม่ได้อยากต้องกลัวแกตลอดเวลาหรอกนะ ฉันไม่ได้อยากจะเจ็บปวดตลอดเวลา ฉันไม่อยากมีชีวิตแบบนี้ต่อไปอีกแล้ว ไม่ ฉันไม่มีใครคบอีกแล้วก็เพราะว่าแกนั่นแหละ ไม่ใช่เพราะว่าแกนั่นเหรอที่ทำร้ายฉันแล้วก็เอาแต่ผลักไสคนอื่นออกไป ไม่ไม่ไม่ ไม่สำคัญหรอก อย่างนี้แหละดีที่สุดแล้ว ใช่ อย่างนี้แหละดี ถ้าไม่มีแกก็คงจะดีได้กว่านี้ ไม่มีฉันอย่างนั้นเหรอ เธอก็ตาย ฉันรู้ โอเค ฉัน ฉัน ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่ไม่ฉันยังไม่อยากตาย ฉันยังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย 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 อืม เจ้าเนี่ยคืออะไร นั่นเธอทำอะไรน่ะ เฮ้ย นั่นเดี๋ยวก่อน คุณป้าเหมือนจะมาหาครับ และตัวไอ้นี่ก็เฟด ฮะ คุณป้ามาเจอเราพอดีเหรอ เรากำลังสู้ในความคิดตัวเองและสิ่งที่คุณป้าเห็นคืออะไรอ่ะ เกล็ดข้อมือหรือเปล่า ยังอยู่ที่นี่ บางครั้งฉันก็หวังว่าอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไป ฉันคงต้องหาทางจัดการกับเจ้าสิ่งนี้ วัด <laughs> คุณป้ามาหาเราเหรอครับ เพราะรู้สึกว่าเราน่าจะไม่ไหวอย่างนั้นเหรอ คราบเลือด เฮ้อ ฉันยังคงต้องทำความสะอาดพวกนี้อีกสินะ ลืมไปเลยเนี่ย ไม่ค่อยทำทีหลังแล้วกัน แสดงว่า มันคงจะหิวสินะ ก็ไม่ได้มาเป็นสัปดาห์แล้วนี่นาโอเค มาลุยกัน ไม่รู้นะครับ คือ แค่เห็นว่ามันน่าจะใช่ ทีแรกคิดว่าจะเดินไปนอน แต่พอมาที่ประตูแล้วเหมือนมันชี้นำอ่ะ ยังอยู่ไหมพวก กาล่างมันตัวเล็กละ ฉันเอานี่มาให้เธอ ฉัน ไม่ได้อยากจะฆ่าเธอนะ ฉันแค่ ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้อยากจะทำร้ายฉันหรอก แต่เธอก็ทำ ฉันต้องเจอกับเรื่องแบบนี้มานานมาก ยาช่วยฉันนะนะ แต่ว่า มันห่วยอ่ะ ฉันก็ยังคงเกลียดเธออยู่นะ เกลียดมาตลอดแหละ ใช่ ตลอดเลย แต่ฉันก็ไม่ได้อยากตาย เพราะฉะนั้นเรามาร่วมมือกันเนอะว่ามันจะเป็นยังไงต่อได้ ใช่ ฉันก็ไม่ได้ชอบแบบนี้เหมือนกัน แต่เราก็เชื่อมถึงกันอะไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทั้งนั้น ตกลงกันไหม ไม่ยอมพูดฮะ ตกลง โอเค ไว้จะลงมาหาใหม่ ต้องไปทำความสะอาดอะไรข้างบนเยอะแยะเลย เจ้านี่คืออะไรครับ ตัวแทนของสมองเหรอครับ สักอย่างหนึ่งพี่รู้สึกว่ามันคือสมองหรือว่าเป็นตัวแทนของความเศร้าความเครียดสักอย่างหนึ่งอะครับ ที่แบบพอมันมากเกินไปแล้วพอเราคิดจะตัดทิ้งอะมันเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ครับ มันตัดไม่ได้ สุดท้ายก็ทำได้แค่ว่าทำให้เขาลดกลับไป ในแบบที่ควรจะเป็นแต่แบบนี้ก็ดูเหมือนจะ แต่ก็ร่างกายเท่ามนุษย์เราอาจจะปกติแล้วแล้วมั้งอุ้ยตัวตี ทำความสะอาดสินะ เสียงอะไรอะ มีใครมาเคาะประตูหรือเปล่า ปั๊บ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  คุณป้า สวัสดี คือพอดีว่าป้าเห็นว่าเธอกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วนะ ก็เลยอยากมาดูว่าเธอสบายดีหรือเปล่า อ๋อโอเคโอเคค่ะไม่ต้องห่วง คือเอาจริงๆก็ไม่ได้ดีมากหรอกค่ะ แต่มันก็คงจะไม่ได้แย่ไปกว่านี้นะ ขอบคุณนะ สำหรับ หนูไม่ต้องขอบคุณป้าหรอก ก็ถือว่าโชคดีนะที่เธอไม่ได้ล็อกประตูบ้านน่ะ อ๋อนั่นสินะ ขอโทษด้วย เอาเป็นว่าไม่เป็นไร ถ้าเกิดต้องการอะไรแล้วก็โทรหาป้าได้ตลอดนะ เพราะว่าหนูช่วยป้าไว้เยอะเลย ป้าแค่อยากช่วยหนูบ้างเท่านั้นเอง ขอบคุณ หนูต้องขอโทษด้วยนะ พอดีในบ้านมาค่อนข้างรกมากเลยอะ ยังคงต้องเก็บกวาดอะไรเยอะแยะเลย และก็อย่างว่าเนอะเรื่องคราบเลือดคงไม่มีใครมาทำความสะอาดให้หรอก เอ่อ เผลอพูดอะไรแปลกๆไปหรือเปล่า คงไม่หรอก แต่ถ้าเกิดหนูอยากให้ป้าช่วยแล้วก็บอกได้นะ เอ่อ ป้าไม่ต้องช่วยก็ได้นะ ถ้าเกิดอยากให้ป้าช่วยแล้วก็ บอกได้ โอเค ขอบคุณนะ ป้าใจดีจังเลย ตามนั้นนะครับ ซึ่งให้ป้ามาช่วย แล้วมิตรภาพก็ก่อตัวละมั้ง แล้วทุกอย่างก็เฟดลง สรุปแล้วผมอ่านมาตอนก่อนเริ่มเกมนะครับ ว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยคือ depressed แล้วก็ anxiety นะครับ ก็คือความเศร้าแล้วความเครียดความวิตกอะไรพวกนี้ ขอบคุณที่เล่นนะครับ เกมนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ uh, The Monst The The Monstrous สักอย่างหนึ่งลืมชื่อแล้ว แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ จบแล้วใช่ไหมครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นเกมที่นำเสนอมุมมองออกมาได้ น่าสนใจนะครับ แอบรู้สึกแบบหน่วงๆบ้างครับเวลาเล่นนะครับ เพราะว่าแล้วแต่คนอ่ะ บางคนที่แบบไม่ได้มีวิถีชีวิตแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่บางคนที่ยัง stuck in the loop นะครับ ชีวิตยังคงวงเวียนอยู่กับ loop เดิมที่แบบไม่ค่อยมี energy ในการทำงาน นอนมากกว่าลุกขึ้นมาทำอะไรไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงเท่าไหร่ พี่เข้าใจนะครับว่าคนลักษณะนั้นเป็นยังไงนะครับ ก็หวังว่าใครที่อยู่ใน moment นี้นะครับ ก็สามารถที่จะออกมาได้นะครับ จะด้วยเรื่องของยา เรื่องของสภาพแวดล้อม เรื่องของคุณหมอ เรื่องของครอบครัวแล้วก็แล้วแต่ก็หวังว่าอะไรมันจะดีขึ้นนะครับ เหมือนกับในเกมนี้ที่ถ้าเกิดยอม ต่อสู้ฝืนกับสิ่งที่ต้องเจอขึ้นมาสักนิดนึงมันอาจจะเหมือนร้ายแรงแต่มันกลับมาจะทำให้เรามีความเป็นเรามากยิ่งขึ้นแล้วก็สภาพแวดล้อมที่ดีครับที่ช่วยให้เราหลุดพ้นมาได้ไม่รู้ว่าในเกมมันหลุดพ้นหรือเปล่านะครับแค่เท่าที่ดูก็ไม่ได้แย่เหมือนวันสองวันแรกที่เจอนะครับ และนี่คือ The Body Monstrous นะครับหรือว่าร่างกายขนาดมหึมาหมายถึงตัวในห้องใต้ดินละมั้งครับถ้าใครดูแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับนี่อะไรอยากบอกอยากคุยคอมเมนต์ครับจะลงไปอ่านสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ